ศาสนาพุทธพิเศษกว่า
อ๋อ
ลัทธิอื่น
เออ
ๆมันตรงนี้
อ๋อใช่แล้วนะเออนี่แหละคำถามแล้วแม่ก็ตอบแต่ว่าแม่ไม่รู้ว่าตัวเองตอบนี่นั่น <laughs> เออก็ใช่สิแม่ถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาเอ้ยเป็นเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลกไหม ของโลกนี่หมายถึงว่า ใครจะนับถือก็ได้เลย ไม่ใช่ว่าเธออยู่ ประเทศนั้นเธอภาษานั้น ฉันไม่สอนนะไม่ใช่นะอันนี้เข้าใจไหมอันนี้
เข้าใจกันไหม
เข้าใจอ๋ออันนี้เข้าใจอยู่แล้วเป็นนั้นหนูถามว่าพิเศษที่สุดก็ไม่มีอะไรเหนือไม่มีอะไรมาเหนือพระพุทธเจ้านะจ๊ะไม่มีอะไรมาเหนือพระศาสนา พุทธนี่แหละจ้ะ ไม่มีค่ะ เออ ก็สังเกตไหมล่ะมดตัวแดงแมงตัวน้อยทรงห้ามเลยไม่ให้ฆ่า เอาแต่ศาสนาอื่นลัทธิอื่นประเทศอื่นมันจะเหลือแล้วมดตัวแดงแมงตัวน้อย เอาแค่นี้ก็เป็นเครื่องบ่งบอกไหมว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนแบบนี้มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยล่ะ มนุษย์ทั้งโลกนี่ไม่ได้เพราะว่าเฉพาะศาสนาพุทธเฉพาะที่ว่านับถือข้าแล้วศรัทธาข้าแล้วก็ทำตามคำสอนข้าแล้วก็ขึ้นชื่อว่าผู้ปฏิบัติรักษา อะไรอะรักษาศาสนาพุทธได้ปฏิบัติตามศาสนาพุทธไม่ใช่เฉพาะ ผู้ที่ปฏิบัติรักษา ตามพระศาสนาพุทธนะสอนหมดเลย สามารถทำ ที่ท่านสั่งเนี่ยที่ท่านให้งดเนี่ยที่ท่านให้มนุษย์ทั้งหลายวางเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะคนที่นับถือพุทธนะไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธท่านสั่งที่มนุษย์ท่านไม่ได้สั่งที่ว่ามึงเป็นลูกศิษย์ใครมึงมีเจ้าลัทธิชื่ออะไรท่านไม่ได้สั่งตรงนั้น ท่านไม่ไปก้าวก่ายถึงเจ้าลัทธิท่านไม่พูดถึงสังเกตไหมท่านไม่พูดถึงเจ้าลัทธิทั้งนั้น ท่านจะเฉยใช่ไหมครั้งที่พระองค์มีพระชนอยู่เจ้าลัทธิไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ที่จะมาเล่นงานท่านนะ ใช่ไหมพอที่ท่านบอกประกาศว่าไม่ให้ลูกศิษย์ แสดงอภินิหารแล้วไม่ให้แสดงแล้วเพราะแสดงแล้วคนจะหลงโลกมนุษย์จะหลงโลกมนุษย์จะติดโลกมนุษย์จะไม่ยอมปฏิบัติธรรมออกจากโลกนาน เห็นไหมพระปิณโฑลมั้งพระปิณโฑลมั้งที่เหาะไปเอาบาตรนะพอเหาะไปเอาบาตรมันก็โลกก็อัศจรรย์ละสิมนุษย์ก็อัศจรรย์ละสิมนุษย์ก็โอ้โหมีมนุษย์เหาะได้ก็ไม่เคยเห็นนะก็เห็นแต่ อะไรที่เขาผลิตขึ้นมาเครื่องบินจรวดอะไรพวกนี้ไอ้มนุษย์เหาะได้เขาไม่เห็นนะแต่พอเห็นเขาอัศจรรย์ละสิพออัศจรรย์คนก็จะมาเรียนละสิคนก็จะมาศึกษาละสินี่ทำไงอ่ะพระเจ้าเห็นโทษแล้วว่าที่ท่านมาตรัสรู้แจ้งโลกเนี่ยมาตรัสรู้เพื่อจะมาขนมนุษย์ออกจากโลกเพราะโลกใบนี้มนุษย์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ใช่เฉพาะคนที่นับถือกูดิเกิดเจ็บตายคนที่มึงนับถือเจ้าลัทธิไหนก็ตามมึงก็เกิดเจ็บตายแต่กูว่าเกิดเจ็บตายมันทุกข์อ่ะมันทุกข์อ่ะกูจะมากูเจอแล้วไม่เกิดเจ็บตายได้อ่ะเอาไหมเอาไหมนี่นะนี่นะเพราะนั้น พระองค์ถึงได้สั่งงดว่า ห้ามลูกศิษย์ แสดงฤทธิ์ทั้งหมดประกาศไว้ในโลกเลยเป็นนั้นพระอรหันต์แต่ละองค์ละองค์อย่างรู้นั่นรู้นี่ก็พูดไม่ได้แต่ว่าตัวเองตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้วก็พูดไม่ได้พระองค์อยู่ ในพระโสดาพระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์ก็พูดไม่ได้ห้ามพูด นะมันก็แฝงมันก็แฝงฤทธิ์อยู่นั่นแหละจ้ะแฝงให้คนศรัทธาแฝงให้คนมานับถือแฝงลาภสักการะแฝงก็จะเอาลูกศิษย์อยู่นั่นแหละพูดไม่ได้ จ้ะให้คนมันวิจารณญาณเอาเอง ให้คนมันเข้าใจเอาเอง มึงทำจิตทำใจมึงได้แล้วมึงก็เอาสิ่งเอา วันนี้แม่ถึงคุยกับหนูตั้งแต่ หัวค่ำหรือตั้งแต่ที่แต่ว่าหนู ทำงานให้พระพุทธเจ้านะหนูมาเป็นตัวแทนพระเจ้านะหนูมารักษาพระศาสนานะหนูปฏิบัติกายตัวจิตใจให้รู้ให้จิตใจเปลี่ยนไปนะแล้วหนูได้แค่ไหนหนูเอาแค่นั้นสอนนะเห็นไหมวันนี้แม่พูดกับหนูก่อนที่หนูจะถามเรื่องนี้ว่าหนูรู้แค่ไหนหนูสอนแค่นั้นรู้ในสิ่งที่สอนในสิ่งที่ตัวเองมีอย่าสอนเกินนั้นเพราะพระศาสนาตรัสไว้พอดีว่าอุตริมนุสยธรรมถ้าสอนเกินตัวเอง ทำได้ไม่ใช้คำว่าทำได้ดีกว่าถ้าว่าถ้ามีมันก็จะไม่มันก็ยังมีมันก็ยัง ไม่สว่างดีว่ะ เอาที่ตัวเองทำได้ทำได้คืออะไรคือวางได้นะคะตัวเองวางได้แน่นะสนิทแน่นะ บริสุทธิ์แน่นะสมุจเฉทแน่นะเอาอันนั้นแหละมาแนะนำมัน จ้าเพราะนั้นอันไหนยังวางไม่ได้ก็ยัง เพิ่งแนะนำจ้าเอาที่ตัวเองวางได้ โอ้ไม่ต้องกลัว ธรรมทั้งหลายทั้งปวงจะไหลมาไม่มีติดขัดในโลกใบนี้ ในสามแดนนี้ไม่มีติดขัดท่านจะเปิดสว่างจ้าเปิดจิตเปิดดินแดนให้จิตเราเข้าไปมองเห็นมันอัศจรรย์มากๆลูกหลานเอ้ยจ้ะเอานี้กำลังไปพูดเรื่องคำ อภินิหารต่อก่อนนะ ที่ลูกหลานเรื่องอยากรู้เรื่องอภินิหารนะโอ้อยากเอามาอุปมาอุปไมยว่าท่านทำไมถึงสั่งงดนะหลวงพ่อเพราะว่ามนุษย์จะออกจากโลกนี้ไม่ได้มันจะติดมันจะมาเรียนมันจะมาศึกษาท่านไม่ต้องการท่านต้องการให้มนุษย์ออกจากโลกท่านทรมานพระวรกายขนาดไหนเสียอสงไขยแสนมหากาพย์ที่ทนเป็นพระโพธิสัตว์บุลำบากขนาดไหนเพื่อจะมาตรัสรู้พอตรัสรู้ท่านก็รู้แล้วนี่ว่าท่านก็เอาคุ้มเอาให้คุ้มค่าท่านถึงได้ไม่ยินดีให้มนุษย์หลงโลก หลงอภินี่แหละท่านถึงไม่ให้เชื่อเรื่องดวงไม่เชื่อเรื่อง ฤกษ์ยามไม่ให้เชื่อเรื่องเจ้าเข้าทรงไม่ให้เชื่อเรื่องเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ไม่ให้เชื่อเรื่องพึ่งภูตผีปีศาจพึ่งสิ่งที่มีฤทธิ์มีเดช พึ่งสิ่งที่เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งที่มีอำนาจวาสนาเกี่ยวกับฤทธิ์เดชท่านไม่ให้พึ่งท่านให้พึ่งเรื่องตนเป็นที่พึ่งของตนท่านให้พึ่งอะไรท่านให้พึ่งว่าบาปกับบุญ ให้เรา หมายความว่าให้เรารู้เรื่องบาปเรื่องบุญให้เรารู้จักเรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ยและสร้างแต่บุญเพื่อจะได้เป็นเกื้อหนุนจะได้หนุนจิตขึ้นไปบาปงดเป็นอันขาดเลยอย่าให้มีท่านคิดดูสิมดตัวแดงแมงตัวน้อยอ่ะ ไม่ได้ อะไรอะ เจตนาหรือตั้งใจหรือว่างดนั่นแหละข้องดศีลข้อหนึ่งเลย มีเจ้าหน้าที่ไหนมาสั่งแบบนี้เอาแม่พูดต่อเรื่องสมัยถึงสั่งไม่ให้แสดงฤทธิ์ก็อย่างที่ว่านะจ๊ะเพราะว่า แล้วพอต้องการให้มนุษย์ไม่มาสนใจเรื่องฤทธิ์ถ้าสนใจเรื่องฤทธิ์แล้วมันจะช้า นั่นนะคะ ที่มาว่าครั้งพุทธกาลนั่นแหละค่ะเห็นไหมเขาก็ท้าท่านให้ท่านมาอะไรอะที่แสดงยกปาฏิหาริย์อะไรพวกเนี้ย ที่ว่าเห็นท่านประกาศไม่ให้ลูกน้องแสดงแล้วก็เขาก็กล้าท้าสิวันนี้กล้าท้าก็ไม่มีใครกล้ามาแข่งกับเดรัจฉีสิพระองค์ก็เลยแข่งซะเองพระองค์ก็จะทำอยู่แล้วเห็นไหมคะก็ท่านก็แสดงฤทธิ์ให้เขาเห็นเขาเอ๊ะทำไมแสดงได้ล่ะในเมื่อตัวเองห้ามอ้าวกูห้ามลูกศิษย์กูแต่กูทำได้อะนั่นเห็นไหมคะอ๋อก็พวกมึงอยากมาท้าพวกมึงอยากจะเห็นฤทธิ์นะ กูก็ทำให้มึงเห็นอยู่นี่ไงนั่นไงพวกเดรัจฉีต้องพ่ายแพ้ไปอ่ะนี่ไม่เรา แม่เราให้ลูกหลานฟังเอามายืนยันว่า พระองค์ไม่สนับสนุนไม่ให้เชื่อไม่ให้ ประกาศตนไม่ให้แสดงฤทธิ์ไม่ให้ประกาศตนเป็นผู้วิเศษนะจ้ะเพราะว่าผลที่ว่านั่นนะจ๊ะอันนี้พูดถึงสมัยพุทธกาลพระองค์ก็ยัง มีคู่ต่อสู้มี ฝ่าย ให้ เจ้าลัทธิมีฝ่ายที่เขาเกิดมาสืบกันมาที่เขาไม่ได้พบพระพุทธเจ้านะเขาก็เลยสืบกันมาพอพบพระพุทธเจ้าเขาก็ยังไม่รู้จักเปลี่ยนเขายังไม่รู้อีกว่าพระองค์มาเมตตาทุกคนนะไม่ใช่ว่าข้าจะไม่เมตตาพวกเองนะพวกเองออกมาพวกเองมาทำเดี๋ยวเอาไม่อื่นไกลเอาดูแต่สลินสามพี่น้องก็ได้เอาก็ลัทธิอะไรอะลัทธิ บูชาไฟบูชาพญานาคนั่นแหละมั้ง ที่มีพญานาคพ่นไฟอะนะพอเห็นฤทธิ์เห็นปาฏิหาริย์เห็นบุญญาธิการเห็นความบริสุทธิ์ของพระองค์เห็นความเมตตาพระองค์เขาก็เปลี่ยนได้ไง แต่แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ของเรื่องของฤทธิ์ของ อภินิหาร มีพระมีหนึ่งเดียวในโลก แล้วคนกว่าจะหมด 5,000 ปี ถ้าไม่หมด 5,000 ปี ใครปฏิบัติตามก็ยังมีผลเกิดกับตนกับตนจริงๆแต่ต้องทำให้ได้นะลูกนะทำให้ได้เนียบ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  เป็นสมุจเฉทประหารสะอาดบริสุทธิ์เลย แล้วก็แล้วจิตตรงนั้นจะไปไหน ที่ว่าท่านมาเมตตาไม่อยากให้เกิดตายเกิดตายแก่เจ็บเกิดตายมันก็ได้เป็นจริงๆมันก็ไม่ต้องมันก็ต้องไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายจริงๆมันพ้นเกิดพ้นตายจริงๆมันเหนือเกิดเหนือตายจริงๆเพราะจิตดวงนี้มันหลุดโลกแหมจิตดวงนี้หลุดโลกแหมเอ้ยไม่ได้ตายนะบอกก่อนนะไม่ได้ตาย แต่จิตดวงนี้หลุดโลกแต่มันจะหลุดได้ก็ต้องทำตามท่านทุกกรณีแล้วทีนี้ลัทธิไหนก็แล้วแต่มึงจะเป็นลูกใครหลานใครเป็นพ่อแม่เป็นใครเป็นเจ้าลัทธิฝังกันมาสัตว์เป็นลัดนะถ้ามึงเปลี่ยนมามึงก็ไปได้เหมือนกันเนี่ยทีนี้แล้วโลกปัจจุบันมันจะเปลี่ยนมายากอยู่หรอกเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติเพราะว่า ค่อยๆเก็บมานะค่อยๆเก็บสะสมบารมีมาก็เหมือนพวกเราเห็นชัดๆเนี่ยแล้วทำไมเราเคยเกิดที่เป็นฝรั่งล่ะเกิดประเทศอยู่ในตรงนู้นประเทศนี้แล้วทำไมเรามาเกิดเป็นประเทศอีสานประเทศ นี่แหละไทยประเทศแถมประเทศแล้วยังไม่พอยังจังหวัดอีก มึงเกิดจังหวัดนั้นกูเกิดจังหวัดนี้แต่ทั้งที่มึงกับคนเหมือนกันแล้วเวลาพูดทำไมพูดคนละภาษาอยู่ด้วยล่ะถึงจะเป็นภาษาไทยก็มีศัพท์บางอย่างที่มันไม่ตรงกันนะอย่างที่กรณีพวกหนู ไปไหนไปไหนมาคะเนี่ยพวกหนูไม่ได้พูดไปไหนมาคะนะไหนหมดแหละ ลาดถ้าไปตลาดลาด นี่เห็นไหมล่ะคนไทยเหมือนกันนะมนุษย์เหมือนกันนะเอาแค่นี้ก็แค่ในประเทศภาษายังแตกต่างกันไปแล้วทีนี้ต่างประเทศมันจะยังไงล่ะวะนี่มันก็ฟุตฟิตโฟไฟไปเรื่อยๆแต่พอลาก็แบบว่าเราไม่รู้ละไม่พูดไม่เป็น แต่ว่าแปลออกมาก็แปลภาษาที่ต้องการอยู่ดี ที่เข้าใจกันที่พวกฟังออกมันต้องไปเรียนมันถึงต้องมีการเรียน มันถึงได้ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันไม่รู้ละก็ไปเรียนที่แท้ก็พระพุทธเจ้าไม่ต้องเรียนเรียนภาษาจิต ถ้าตรัสรู้ภาษาจิตก็บอกแล้วหลวงปู่ชาสาขาต่างประเทศ400 300-400 สาขาท่านไม่ต้องพูดภาษาไทยด้วยซ้ำภาษาอีสาน เดี๋ยวเขาก็รู้เดี๋ยวก็มีคนแปลเฮ็ดได้ยังล่ะเอ้ยภาษาใจภาษาจิต อันนี้ตั้งแต่เริ่มแรกถามเรื่องจักรวาลมันก็เลยมาถึงนี่แหละลูกหลานนะ ว่ายืนยันว่าไม่มีใครเป็นคนอื่นหรอกมีแต่มนุษย์ที่ มีแต่สัตว์โลก จ้ะ ที่เกิดในโลกใบนี้จ้ะ แต่ว่าสัตว์โลกของเนี่ยที่เป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ย มันเก่ง มันเก่ง มันมีความสามารถมันมีความสติปัญญา ที่คิดค้นนู่นคิดค้นนี่ ก็ดูซิเนี่ย ชีวิตแม่70กว่าๆเนี่ยแม่ยังได้ทันได้เห็นในโลกโซเชียล เนี่ย ไอ้นี่เนี่ยโลกที่พูดกันอยู่ตรงนี้ได้ยินอยู่ตรงโน้นนะพูดกันอยู่ประเทศนี้ได้ยินประเทศโน้นนะพูดอยู่วันเดียวอ่ะพูดนะไปหลายประเทศเลยอ่ะนี่ ก็ปัญญาไหมล่ะสติปัญญาไหมล่ะสติปัญญามนุษย์ไหมล่ะ มันดึงเสือดึงสร้างอ่ะสร้างไม่รู้ล่ะ วิวัฒนาการน่ะทำขึ้นมาก็แค่นี้แหละมนุษย์ก็ทำของใช้ในโลกอ่ะ แต่สรุปแล้วก็ พระพุทธเจ้ายังทรงเมตตาอยู่นั่นแหละพวกมึงหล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 งแค่นี้เดี๋ยวพวกมึงก็ อย่างหลงสมบัติหลงบ้านหลงช่องหลงข้าวของเงินทองหลงของที่หามาได้แล้วลืมนึกว่า ร่างกายมึงอ่ะเดี๋ยวก็ตาย100 ปีก็ตาย มึงนึกถึงความตายกันบ้างไหม มึงสร้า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 งอันนั้นก็ของมึงนี่ก็ของมึงนี่ก็ของมึงนั่นก็ของมึงอันนี้ก็ของกูจนนับไม่ถ้วน บ้านหนึ่งมีรถ5 คัน 6 คันบ้านหนึ่งมีที่ดินเท่านั้นเท่านี้มีที่ดินกี่ไร่กี่ไร่มีข้าวของเงินทองว่าพนนพนึกโอ้ยนับไม่ถูกสรุปแล้วมึงจะมีลูกสักกี่คนของทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไม่รู้กี่ชิ้นกี่ชิ้นถามว่า ลูกที่จะมารับมรดกก็จะตายมึงที่เป็นเจ้าของของที่หามามึงก็ตายของก็ยังคงอยู่อย่างมากก็แปรสภาพเสื่อมไปมั่งโอ้ยมนุษย์โลก สลดสังเวช ไม่รู้ละโมทนาบุญนะลูกหลานที่หนูกับแม่ หลวงปู่จัดสรรให้เจอกัน แม่ถึงขอสนับสนุนหนูเต็มที่อนุโมทนาบุญกับหนูเต็มที่แต่เต็มที่ของแม่ก็ได้แค่นี้ลูกหลาน เอาจากจิตจากใจกำลังจิตกำลังใจศรัทธาบริสุทธิ์ที่จะส่งเสริมให้ ธาตุขันธ์หนูให้ร่างกายหนู ได้ ให้จิตใจหนูได้อาศัยในร่างกายเนี้ยร่างกายปัจจุบันหนูเนี้ยให้หนูได้อาศัยธาตุร่างกายเนี้ยภาวนาให้จิตหนูหลุดจากธรรมชาตินะลูกนะเอาให้มันหลุดให้ได้นะ ยิ่งหลุดยิ่งค่อยๆหลุดไปค่อยปล่อยไปค่อยวางไป เท่ากับหนูเนี่ยถวายงานเท่ากับหนูปกป้องพระศาสนาเท่ากับหนูรักษาพระศาสนาเท่ากับหนูได้เผยแผ่พระศาสนาเท่ากับหนูได้เป็นผู้ได้มา ช่วยเหลือมนุษย์โลก ตามสารต่อจากพระมหากรุณาพระเมตตาที่ทรงตั้งพระทัยไว้มาช่วยมนุษย์โลกนะจ๊ะเพราะนั้นเรายิ่ง ปล่อยวางเรายิ่งมีกับพลังเท่ากับเราก็ถวายงานจ้ะเท่ากับเราสานต่อ เจตนาพระองค์ แล้วก็เราก็ เป็นผู้ ไม่ เหนือเกิดเหนือตาย ไม่มีการเกิดการตายสำหรับจิต ที่ทำตามพระพุทธเจ้าจ้ะ แต่ถ้านอกนั้นมันจะวิเศษเลิศเลอขนาดไหนมึงก็ตายครับตายแน่แล้วครับตายร่างกายมึงตายแต่จิตมึงปิ้ง จ้ะปิ้งเข้าร่างใหม่ปิ้งเข้าร่างใหม่ถ้าทำบาปก็ปิ้งเข้าร่างสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามึงทำกรรมมันก็ปิ้งเข้าเป็นยาจกวิภพพยามารก็ทำกรรมแล้วมันก็ปิ้งไปมหาเวกีมันก็ปิ้งไปนรกขุมต่างๆโว้ยนี่มนุษย์อยู่แค่นี้แหละ มั่วแล้วแม่ <laughs> วกไปเวียนมาลูกหลานฟังงง ฟังงงไหมเนี่ย
ไม่ยงค่ะคุณแม่
เว้ยดีเพราะว่าระดับจิตหนูปฏิบัติมาตรงนี้มันก็ได้ว่าก็หนูมาเริ่มถามตรงนี้ทำไมล่ะมันก็เลยโมโหเว้ย <laughs> โมโหมันกว้างอ่ะที่ฐานมันกว้างกว้างกว้างโลกใบนี้เลยอ่ะ แล้วจักรวาลไหมถามว่าใครผู้สร้างจักรวาลแล้วจักรวาลอยู่ที่ไหนโลกใบนี้มันอะไรเรียกว่าจักรวาลแล้วก็โลกใบนี้แหละมันก็เรียกว่าจักรวาลอย่างนั้นแล้วมนุษย์ที่อาศัยอยู่เนี่ยมันต่างเผ่าต่างพันธุ์ต่างภาษา แล้วก็เลยเรียกจักรวาลจ้ะแล้วก็ บนสวรรค์ก็มีแต่ ไม่มีธาตุคือเป็นเทวเทวดามีแต่กายทิพย์อยู่ทิพย์กินทิพย์ เขาก็เรียกโลกสวรรค์ไป แต่ก็จิตดวงของ มนุษย์นี่แหละที่ไปเสวยสุขอยู่สวรรค์ ชั้นต่างๆ จ้ายังไงก็จะเป็น อยู่ในฐานะพระศาสนาก็เรียกว่า ขนาดพระพรหมท่านยังเรียกให้ฉายาว่ายังเป็นสัตว์โลกที่ยังคล้องอยู่ในโลกเป็นสัตว์โลกที่ยังคล้องอยู่ในโลกคิดดู ขนาดพระพรหมนี่เป็น อารูปแล้วนะ อารูปหมายถึงร่างจิตท่านไม่เป็นรูปร่างให้เห็นนะเพราะว่าท่านพร้อมที่จะเป็นพระอะไร นิพพานพรหมอ่ะนะเพราะนั้นจิตท่านละเอียดจนไม่เป็นมองไม่เห็นเป็นรูปร่าง แต่ท่านถึงเรียกอารูปพรหม จ้ะอารูปอ่ะจ้ะ อารูปโลกอรูปโลกอะไรนี่แหละภาษา ของโลกใบนี้จ้ะที่สูงสุดก็คือพระพรหมที่ว่านี่จ้าเกิดท่านถึงเรียกนิพพานพรหมแต่สรุปแล้วนี่ยังเรียกว่าในพระศาสนายังเรียกว่าสัตว์โลกที่ยังคล้องอยู่ในโลกยังคล้องอ่ะมันหลุดโลกไม่ได้อ่ะต้องมาเกิดนะพระพรหมเสวยบุญจนหมดแล้วต้องมาเกิดในก้อนธาตุมนุษย์เนี่ย ก้อนธาตุมนุษย์นี่แหละที่มนุษย์ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยตราบใดที่ไม่เข้าร่างที่เป็นก้อนธาตุดินน้ำลมไฟจ้างก็ไม่บรรลุเข้าสู่มรรคผลนิพพานจ้างก็ออกจากนี้ออกจากลำแดนโลกธาตุไม่ได้จ้างก็ไม่หลุดเข้าหลุดโลกได้หลุดไม่ได้ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์มีมนุษย์เท่านั้นที่จะพาจิตพาใจซักฟอกจิตซักฟอกใจแก้จิตแก้ใจทำจิตทำใจฝืนจิตฝืนใจกลับจิตกลับใจ ตามรอยบาทพระศาสดาออกจากโลกสมมุติสู่โลกวิมุตติคือหลุดโลกใบนี้ไปท่านถึงเรียกว่าโลกอมตะมหานิพพาน เอวังดีกว่าเหนื่อยแล้ววะ นะ
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่